เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนปลายเหตุกันบ้างนะคะสำหรับปลายเหตุก็คือสำหรับคนที่ใส่ Liv White Diamond กระปุกนี้เนี่ยทำมาจากสารบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวขอถอดแมสก่อนนะคะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้นะคะ เป็นยุคของการใส่แมสกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมสแบบผ้าหรือว่าแมสแบบกระดาษนะคะ ก็สามารถทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีปัญหาของเรื่องของริ้วรอยของสิวเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าเราใส่ทั้งวันเนอะแล้วก็ทำให้มีการหมักหมมแบคทีเรียนะคะ ถ้าเราไม่รักษาความสะอาดเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิวแล้วก็ริ้วรอยต่างๆตามมาได้นะคะ วิธีแก้นะคะ มีทั้งแก้ที่ต้นเหตุและแก้ที่ปลายเหตุ เรามาคุยกันที่ต้นเหตุก่อนละกัน ต้นเหตุนะคะ เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับลักษณะผิวหน้าของเรานะคะ ถ้าเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สำหรับ Liv White Diamond กระปุกนี้เนี่ยทำมาจากสารบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญผสมเพชรบริสุทธิ์ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ลืมไปได้เลยค่ะ กระปุกเดียวเอาอยู่ มีทั้ง day cream แล้วก็ night cream นะคะ นี่จะป้ายให้ดูจะหมดแล้วไง <laughs> day cream ของหญิงเนี่ยเขาก็จะมีทั้งเซรั่มนะคะ มีทั้งมอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็มีกันแดดในตัวด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าทาแค่นี้นะคะ แล้วก็สามารถลงเครื่องสำอางต่อได้เลย ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเยอะนะคะ ก็จะแบบลงแบบเรียกว่าบางๆเบาๆนะคะ ให้ล้างออกง่ายๆนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่แมสเนี่ยบางทีถ้าเราแต่งหน้าหนาจนเกินไป มันก็จะยิ่งทำให้เกิดการหมักหมมของแบคทีเรียเกิดสิวอุดตันได้นะคะ ถ้าผิวเราชุ่มชื้น ถ้าผิวเราสะอาดนะคะ ก็อาจจะลดเรื่องของการเกิดแบคทีเรียนะคะ ของการกำเนิดของสิวได้อะเราพูดกันในเรื่องของปลายเหตุกันบ้างนะคะสำหรับปลายเหตุก็คือสำหรับคนที่ใส่แมสที่เป็นแมสผ้าแบบนี้นะคะ ก็ควรจะซักทุกวันนะคะ เพราะว่าแมสเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของรอยของเครื่องสำอางแล้วก็ยังมีเรื่องของน้ำลายเราด้วยนะ เพราะว่าเราต้องพูดต้องคุยกับคนอยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยก็สำคัญมากๆสำหรับใครที่ใช้แมสที่เป็นกระดาษวัน2วันก็ควรจะเปลี่ยนแผ่นได้แล้วนะคะ แก้ที่ต้นเหตุดีที่สุดค่ะ เลือกใช้ครีมนะคะมอยส์เจอไรเซอร์ที่บางเบานะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่าง Liv White Diamond นี้นะคะ ที่มีสารบริสุทธิ์และเพชรบริสุทธิ์มาด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายในช่วงนี้ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันมากๆนะคะ ช่วงนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ